สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เรามาดูแตงโมนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็ยกล่องใส่ปุ๋ยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นล่องนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดมาได้ประมาณ4วันนะครับ เป็นไงนะครับ แตงโมยอดเป็นยังไงเดินดีไหมนะครับ ออก แตกเถาดีไหมครับ นี่นะครับของเขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ดู แตงโมนะครับ เห็นไหมครับของเขาจะออกมา1ยอด2ยอดนะครับ นี่ก็ยอดที่3นะครับ เห็นครับดูครับ1แล้วก็2นะครับตัวนี้2แล้วก็3ตัวเล็กๆนี่นะครับ ออกมา3ยอดนะครับ เราจะเรียกเอาเฉพาะยอดที่สมบูรณ์นะครับ เราจะตัดออกแต่ยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แนะนำการ ที่การเรียกยอดให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเดินดีแต่เดินช้านะครับ เดินช้าไป1วันนะครับ ปกตินะครับ แตง ที่เราตัดยอดแล้วประมาณ3วันของเขาต้องเดินมาเดินยาวมากเลยนะครับ3วันที่เราตัดยอดเสร็จนะครับ3วันนะครับ มันก็น่าจะถึงประมาณนั้นนะครับตอนนี้มันชะงักไป1วันนะครับเพราะฝนตกบ่อยครั้งตกทุกวันนะครับ ที่เราตัดยอดตีแล้วแตงโมเกือบจะไม่รอดนะครับ จากที่สาเหตุฝนตก บ่อยครั้งครับ ติดต่อกัน 2-3 วันนะครับ ถ้าฝนตกไม่ติดต่อก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ติดต่อกัน 2-3 วันนะครับ จะทำให้ดินอุ้มน้ำนะครับ ให้มีความชื้นสูง จะทำให้แตงโม ชะงักการเจริญเติบโตนะครับได้นะครับ ตอนนี้เราก็เสียเวลาไป1วันนะครับ พอดีวันนี้ฝนไม่หยุดฝนไม่ตกมา2วันแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้นะครับ ทุกช่วงนี้ก็พายุเข้าบ่อยนะครับ แตงโมเราเดินยอดเดินดีมากเลยนะครับ งามด้วยนะครับ ยอดอวบใหญ่นะครับ นี่นะครับ หลังจากแค่เราได้ตัดยอดได้แค่4วันนะครับ นี่ก็เข้าวันที่4แล้วนะครับ จากที่เราตัดยอดปกติ แตงนะครับ3วันก็จะเดินยอดได้ยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ เดินช้าหน่อยนะครับ เพราะ ก็ทำไงนะครับเนาะฝนฟ้าอากาศนะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้าบ่อย ปกตินะครับ ที่เราเคยทำมาช่วงนี้ก็จะมีฝนอยู่บ้างนะครับ แต่จะไม่บ่อยครั้งขนาดนี้นะครับ จะมีมาบ้างนะครับ ช่วงนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ เห็นไหมครับรอยน้ำนะครับนี่ ดีนะครับ วันนี้มันแรงให้ ต้นแตงเรา ทำให้ต้นแตงเราลากหากินอาหารได้แล้วก็ เถาเขา เดินได้นะครับ นี่ครับเมื่อวานผมมาสั้นกว่านี้นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่3นะสั้นนิดเดียวเองครับมาพอวันนี้พอฝนหยุดไม่ตกนะครับทำให้ต้นแตงเขานี่ เดินได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดูครับมีแต่ยอดงามๆนะครับ ใหญ่อวบนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่อวบดีนะครับนี่นะครับ ถ้าต้นแตงอย่างนี้นะครับ เราจะเอาไว้แค่2อย่างนี้นะครับแต่ต้นนี้ยอดนี้เราไม่เอาไว้นะครับ ยอดเล็กๆเราจะตัดทิ้งเลยนะครับ นี่ครับเราต้องทับยกขึ้นคูสูงไว้อย่างนี้เพราะอะไรเป็นหลังเต่านะครับ เพราะว่า เผื่อ ฝนตกมาแรงหนักแค่ไหนนะครับ น้ำเขาจะไหลลง ตามร่องทันทีนะครับ ช่วงฤดูฝนต้องดูเน้นเรื่องอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ฤดูฝนนะครับ เป็นฤดูแล้งเราไม่จำเป็นต้องยกร่อง ใหญ่อย่างนี้ก็ได้ครับยกร่องเล็ก ๆนะครับ ที่เราคือ ทำให้ดูนะครับตอนที่ร่องเล็กๆนะครับ เราไม่ต้องยกขึ้นร่องก็ได้นะครับ แค่เรา ยกร่องปลูกแค่นั้นก็พอเลยนะครับถ้าช่วงฤดูแล้งนะครับ ช่วงเดือนตุลาหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะไม่มีฝนนะครับ แต่ช่วงฤดูฝนเราต้องยกร่องใหญ่คูใหญ่กว้างใหญ่เอาไว้นะครับ เพราะว่า ต้นแตงเขาจะเดินไปถึงร่องตรงนู้นเราก็ต้องยกขึ้นอีกนะครับนี่ยังเล็กอยู่นะครับ เราจะไถขึ้นให้หมดเลยนะครับเวลาต้นแตงเขา เลื้อยไปถึงร่องน้ำถ้าเรายังเจอร่องน้ำอยู่ยอดแตงเขาก็จะถูกน้ำท่วมเหี่ยวตายนะครับ เราก็ต้อง ยกให้ร่องใหญ่เอาไว้นะครับ เพราะว่าต้นแตงก็จะไม่ตายนะครับ ใครสนใจก็ติดตามคลิปดูคลิปของเราได้นะครับ ว่าการปลูกแตงโมของเรา แต่ละครั้งเราทำกันแบบไหนยังไงนะครับ ไปถึงไหนนะครับ แต่พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้เราก็แบบ อีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนเราจะทำเล็กๆร่องเล็กๆนะครับ แต่พอดีมันจะเจอปัญหาเรื่องฝนนะครับ เราก็ต้องมาปรับปรุง ทำยังไง แตงของเราจะไม่เสียหายนะครับ เราก็ต้องออกแบบมาแล้วก็ยกร่องให้คูใหญ่เอาไว้นะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ครับยอดเดินดีนะครับนี่เห็นไหมครับ ปกตินะครับนี่ครับอย่างนี้นะครับ ถ้า3 วันต้องจำจริงแตงต้องเดินได้ขนาดนี้นะครับ แต่นี้ของเขาจะเดินได้ข้อสั้นนะครับ เพราะเกิดจากฝนนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าฝนตกหนักจริงๆ ดินอุ้มน้ำเกินไปบางครั้งก็เกิดเชื้อราได้นะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนมันจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเกิดเชื้อรานะครับ ตัวนี้ดูครับจะเกิดจากฝนนะครับ นี่ไม่รู้ว่า จะรอด จะหายไหมนะครับ เชื้อราตรงนี้นะครับ นี่ครับออกเหลืองนะครับ ดูเราดูแต่ยอดตรงนี้นะครับ เป็นคออุดตันไปแล้วเพราะว่าเกิดจากฝนตกชุกมากแล้วก็รากเขาก็หาอาหารไม่ได้นะครับ มันทำให้ชะงักการเจริญเติบโตและทำให้ใบเหลืองเกิดเชื้อราได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องฉีดยา บ่อยๆนะครับ ให้ ช่วงเราปลูกใหม่ๆนะครับ ให้ฉีดยาฮอร์โมน ให้ฉีดวันเว้นวันเลยนะครับ เพราะต้นเล็กนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ฉีดแป๊บเดียวเสร็จนะครับ เพราะว่า ต้นแตงมันยังเล็กไม่เปลืองยานะครับ พอต้นโตหน่อยเราถึงจะ3 วันฉีดครั้งอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งเราก็ค่อยขยับออกไปเรื่อยๆครับ จากที่ พอต้นโตไปแล้วก็ห่างวันไปนะครับ ตอนช่วงนี้ก็ยังฉีดวันเว้นวันอยู่นะครับ ฉีดวันเว้นวันเพราะอีกหน่อยนะครับ ถ้าเขาเลื้อยไปถึงนู่นเราก็จะ3 วันฉีดครั้งนะครับ ระยะแตงช่วงนี้นะครับ จนกว่าจะให้ลูกนะครับ ต่อพอให้ลูกเสร็จเราค่อยห่างยาออกนะครับ จนกว่าเราเลยถึงจะทิ้งยาได้นะครับ นี่ครับนี่เกิดเชื้อรานะครับนี่ เกิดเชื้อราจาก อย่าเป็นอย่างนี้ครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ